ครับก็สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่สามทุกคนนะครับวันนี้นะครับใน อี พี ที่ห้านะในรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์ของครูนะครับก็จะเป็นการอธิบายแล้วก็มอบหมายภาระงานนะครับในระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ สามสิบ กรกฎาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับก็คือเรื่องนะสืบเนื่องจากนะ อี พี ที่แล้วก็คือเรื่องของการร้องเพลงไทยเดิม นะครับที่ครูให้นักเรียนร้องนะครับ ก็จะมาทบทวนนักเรียนแล้วก็ให้ภาระงานนักเรียนนะครับ อ่ะ ก็นะครับภาระงานนะครับก็ นะตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ สามสิบ เลยนะเป็นเวลา สอง สัปดาห์นะครับให้นักเรียนเนี่ยทำการเขียนเนื้อเพลงราวดวงเดือนอันเนี้ยนะครับลงไปในสมุดแล้วก็ทำการฝึกซ้อมร้องเพลงจนชำนาญเลยนะแล้วก็ถ่ายวิดีโอนะครับส่งมาให้ครูนะเพื่อทำการตรวจ ต่อไปนะครับอ่ะทีนี้ นะเพลงราวดวงเดือนนักเรียนก็ได้ฝึกไปแล้วนะครับลองฟังต้นฉบับอีกสักหนึ่งรอบนะครับอ่าลองฟังพร้อมกัน
โอ ละนอ ดวงเดือนเอ่ย พี่เมื่อว่า รักเจ้าสาวคำดวง โอ้ ดึกแล้วนอ พี่ขอลา ลวง อกพี่ เป็นห่วงรักเจ้าดวงเดือนเอ่ย โอ้ละนอ ดวงเดือนเอ่ย พี่มาว่า รักเจ้าสาวคำดวง โอ้ว่าดึกแล้วน้อง พี่ขอ ลา ลวง อกพี่ เป็นห่วงรักเจ้าดวงเดือนเอ่ ย
อ่ะ นี่นะครับก็คือตัวอย่างนะการขับร้องเพลงลาวดวงเดือนนะครับที่ครูโบได้ร้องไว้ให้นะครับนักเรียนดูนะครับตัวสีดำๆอันนี้คือเนื้อเพลงนะครับแต่ตัวสีแดงอันนี้คือการ เป็นหางเสียงแล้วก็เป็นการเอื้อนนะครับของเพลงไทย นะครับอย่างท่อนแรกเนี่ยเห็นไหมโอ้คำว่าโอ้ก็ โอ้เห็นไหมครับโอ้ละนอ เห็นไหมเนี่ยคำว่าหนอก็เหมือนกัน เดี๋ยวขอใช้ปากกาก่อน อ่าเนี่ยคำว่าหนอเนี่ยเห็นปะ หนอเห็นไหมครับโอ้ละนอ เนี่ย ดวงเดือนเอ่ย พี่ เห็นไหมครับพี่ พี่พี่มาว่า รักเจ้าสาว เห็นไหมสาวก็สาวคำดวงรอบแรกเสียงต่ำตรงนี้ เนี่ยต่ำ ต่ำนะ โอ้ว่าดึกแล้วหนอ พี่ขอ ลา ลวง อกพี่เป็นห่วง รักเจ้าดวงเดือนเอ่ยอ่ารอบแรกก็คือต่ำต่ำนะรอบแรกต่ำต่ำรอบแรกเสียงต่ำนะต่อไปรอบสอง โอละนอ ดวงเดือนเอ่ย พี่มาว่า รัก เจ้าสาวคำดวงเสียงสูง โอว่าดึกแล้วหนอ พี่ขอ ลา ลวง อกพี่เป็นห่วงรักเจ้าดวง เดือน นี่นะครับรอบสองจะเป็นเสียงสูงนะครับอ่าภาระงานวันนี้นะนักเรียนก็ทำการ ฝึกซ้อมร้องเพลงนะครับแล้วก็ถ่ายวิดีโอส่งมาในกลุ่มไลน์หรือว่าในแชทส่วนตัวของครูก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ครูก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ